BUBBLE WAY สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ ที่นี่อีกชื่อหนึ่งคือ True Stadium นี่เป็นไง ยิ่งใหญ่มากสนามแห่งนี้นะครับ นี่คือสนามที่ใช้ในการจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 13 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อปี 2541 นะครับ สร้างขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ผ่านอะไรเยอะแยะมากมาย จนกระทั่งในเรื่องของฟุตบอลไทยเนี่ยที่นี่คือบ้านของทีมแข้งเทพ True Bangkok United นะครับ ซึ่งวันนี้ Bubble Way มาเยือนที่นี่เพราะมันมีประเด็นครับ เมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันมีอยู่เพจหนึ่งชื่อว่าเพจ Bubble ยิ่งลักษณ์เขาไปเปิดประเด็นนะครับว่า BU เนี่ยจบฤดูกาลแล้วเนี่ยเขาจะย้ายสนามเขาจะไม่เล่นที่นี่แล้ว วันนี้เนี่ยผมก็เลยมาที่สนามแห่งนี้เลย เดี๋ยวจะมาดูว่าสนามธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับมันพร้อมขนาดไหน BU มาทำอะไรไว้บ้าง แล้วแฟนบอลของ BU เองเนี่ยคิดเห็นอย่างไร ถ้าสมมุติว่าจะต้องย้ายสนามกันจริงๆนะครับ ผมเล่าเบื้องต้นอย่างนี้ก่อนครับว่า True Bangkok United เนี่ยเป็นทีมที่พัฒนามาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพที่เคยได้แชมป์ไทยลีกนะครับ แล้วก็ทาง True เนี่ยกลุ่ม True ก็เข้ามา Take Over กลายมาเป็น True Bangkok United นะครับ แล้วก็เมื่อประมาณปี 2016 สโมสรตัดสินใจย้ายจากสนามศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ มาเล่นที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตแล้วก็เรียกว่า True Stadium เป็นระยะเวลาก็ประมาณสักเกือบ 10 ปีแล้วที่มาอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งสนามแห่งนี้เนี่ยมีความพร้อมหลายอย่างมาก คือบริเวณต่างๆเนี่ยมันเป็นสนามกีฬาที่ใช้แข่งขันในระดับนานาชาติอยู่แล้ว ทาง True Bangkok เองก็มาทำไม่ได้ทำอะไรเยอะมากนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการตกแต่งนู่นนี่นั่นนิดหน่อย ในส่วนของสนามเนี่ยก็คือดูแลรักษาสภาพสนามให้อยู่ในสภาพดีที่สุดนะครับ ซึ่งเราก็ดูแล้วว่าสนามเนี่ยค่อนข้างที่จะเนียนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็องค์ประกอบสำคัญอื่นๆ เช่นไฟฟ้าส่องสว่างก็ได้ค่ามาตรฐานนะครับ เพราะว่าสนามแห่งนี้เนี่ยสามารถจัดการแข่งขันได้ทั้งไทยลีก แล้วก็ทัวร์นาเมนต์ที่เป็นระดับนานาชาติ เราเห็นสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยมาใช้สนามแห่งนี้เนี่ยจัดการแข่งขันเยอะมากนะครับ ทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนะครับ แล้วก็ทัวร์นาเมนต์อย่าง AFC Champions League มาที่นี่เนี่ยเรียกว่ามันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ perfect ในเรื่องของมาตรฐานต่างๆนะครับ สภาพสนามดีมาก บริเวณที่นั่งก็ทางแบงคอกเขาจัดไว้เป็นอย่างดีเลยนะครับ มีที่นั่งบุนวมเป็นระดับดีเลยนะครับ แล้วก็มีบล็อกนักข่าวอยู่ตรงนู้นครบเซตตามข้อกำหนดนะครับ มีห้อง VIP มี VIP 2 ฝั่งนะฮะ มีห้องของ match commissioner เรียกว่าค่อนข้างที่จะครบหมดในเรื่องขององค์ประกอบนะครับ ซึ่งนี่คือบริเวณภายในนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในของอัฒจันทร์สนามธรรมศาสตร์รังสิตด้วยนะครับ ว่ามันใช้ไรขนาดไหนให้ได้ดูก่อนเผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะครับ มันจะมีหลายอย่างที่มันเป็นความเป็น True Bangkok United อยู่ เราอาจจะไปดูเป็นการสั่งลาก่อนที่ฤดูกาลหน้าเขาอาจจะย้ายสนามจริง ๆ ก็ได้ไปดูกัน นี่ครับ อุปกรณ์ VAR สนามนี้พร้อมไม่มีปัญหาใช้ทั้งระดับนานาชาติ AFC แชมเปี้ยนลีกทีมชาติไทยลีก ครบเลย อุปกรณ์เขายิงสายไฟเบอร์ออปติกไปที่ไทยลีกนะครับ ทางเดินเข้ามาก็แน่นอนเป็น feel อารมณ์เหมือนฟุตบอล ต่างประเทศนะฮะแบงคอกที่เขาจะมีความดีไซน์ที่เป็นค่อนข้างทันสมัยฉีกหน่อย เพราะว่าเขาก็มีอลิคอยดูแลให้อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมข้างในนะ ซึ่งปกติก็ถ้าบอลเตะแล้วเราก็เข้ามาไม่ได้อยู่ละแต่ว่าอันเนี้ยมุมแถลงข่าวมุมอะไรเดี๋ยวเขาลากไปข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนิดเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องเขาเรียกว่าเป็นห้องแถลงข่าวด้วย นะครับ แล้วก็ห้องฝ่ายจัดการแข่งขันด้วยนะครับ อันนี้เรา เข้ามาดูก่อนนี่ อันนี้ ตอนนี้ยังไม่มีอะไร ก็พาเข้ามาดูเฉยๆนะครับ เป็นห้องแถลงข่าวแล้วก็ก่อนบอลเตะเนี่ย สโมสรก็จะมาประชุมทีมที่นี่ แล้วก็เป็นห้องประชุมแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นห้องแถลงข่าวใช้งานเลยรวดกันไปเลย ห้องมันธรรมศาสตร์มีอยู่แล้ว เราแค่มาตกแต่งเฉยๆไปดูพาพี่ดูห้องนักกีฬาแป๊บเดียว เราไปดูห้องพักนักกีฬากันหน่อย เข้าไม่ค่อยง่ายแต่ว่าตอนนี้คือนักบอลยังไม่มา อันนี้คือเรามาทำเพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ห้องพักนักกีฬานี่คือเรามาทำเพิ่มนะโอ้โหมันก็จะเป็น feel แบบอันนี้คือของแบงคอกซึ่งเราก็ไม่น่าจะมีใครค่อยเคยเข้ามาเนาะห้องนี้ก็คือส่วนใหญ่คนปกติไม่ค่อยได้เข้ามา
ไม่ครับไม่เคยครับ
มีใครบ้าง
ก็จะเป็นนักเตะแบงคอกครับแล้วก็เป็นทีมชาติครับเวลามีแมตช์เตะในนี้ครับ
แฟนบอล exclusive มันจะมีกิจกรรมบ้างเล็กน้อย
ใช่ครับมีกิจกรรมบ้างเล็กน้อยครับนานๆทีครับก็จะเป็นเด็กๆครับเป็นสร้างการสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆครับ
นานๆที นะครับอ๋อ ครับถ้าทีมชาติไทยเตะก็คือใช้ห้องนี้เป็นห้องหลัก
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อก็คือห้องเนี้ยมันมีห้องอยู่แล้วแบงคอกก็มาเสริมเพิ่ม
ใช่ครับ
พวกอะไรพวกนี้แล้วก็มีชื่อแขวนไว้
ทุกตู้ครับใช่ display ต่างๆครับทีวีก็จะเป็นฝั่งเราหมดเลยครับ
ครับ อ๋อก็เรียกว่าฟังก์ชันมันครบเนาะ
ครับ
หอมปากหอมคอกับห้องพักห้องอื่นๆไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ก็จะมีห้องแถลงข่าวครับพี่ที่แรปอยู่ข้างบนใช่ครับ
ส่วนใหญ่ ห้องแถลงข่าวมาแล้วแล้วก็ห้องพักนอกนั้นก็คือเป็นเรื่องของ
ใช่ครับ ก็จะเป็นเดิมๆเลยครับ original มาเลยครับ
อันนั้นก็คือเป็นเรื่องของสนามละของธรรมศาสตร์เขาแล้วว่าเขาใช้ทำอะไรบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ซึ่งเมื่อก่อนเขาก็มีกีฬาอยู่ที่นี่เนาะ
ใช่ครับ
โอเคโอเค
กีฬาก็ยังมีอยู่ครับสมาคมกีฬาใช่ครับ
ยังมีอยู่ใช่ไหม โอเค อ่ะนี่ก็พาไปดูพอหอมปากหอมคอนะครับคือมันเป็นส่วนที่ทาง True Bangkok United เขาเข้ามาแล้วก็เข้าไปดูแลห้องนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ส่วนที่เหลือก็อย่างที่บอกครับเป็นสนามของธรรมศาสตร์เขาอยู่แล้วก็จะมีห้องหับที่เขาจะไปใช้ทำอะไรกันแล้วแต่นะครับสมาคมกีฬาก็ยังอยู่ที่นี่นะครับก็ยังมีการจัดการแข่งขันอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะฮะเอาเป็นว่าสรุปรวมความเนี่ยในส่วนของตัวสนามฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรมันครบหมดเลยนะครับแต่ว่าประเด็นที่มีคนพูดถึงกันเยอะว่าจะย้ายสนามจริงเนี่ยผมว่าหลักๆมันคือเรื่องของแฟนคลับซึ่งแฟนคลับเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปคุยกับแฟนแข้งเทพครับว่าเขาคิดเห็นอย่างไรถ้าสโมสรจะต้องย้ายออกจากธรรมศาสตร์รังสิตจริงๆโอเคไหมแล้วควรจะไปที่ไหนไปคุยกับแฟนแข้งเทพครับ ตอนนี้เราชแวบออกมาฝั่งตรงข้ามของอัฒจันทร์แล้วนะครับมาอยู่ตรงลานพญานาคนะฮะหลังจากที่ไปดูข้างในเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่จะมาพูดคุยกับแฟนๆแข้งเทพแล้วครับเกี่ยวกับเรื่องสนามเจ้าบ้านของเขาว่าจะยังไงนะครับลองไปฟังความคิดเห็นของแฟนบอลแบงคอกดูแล้วกันครับ อะไรมีปัญหาอะไร ใส่แต่เสื้อเชลซีสวัสดีค่ะ มาเราเจอใครเราก็คุยไม่ได้เมคเราถามกันเลยว่าเขารู้สึกยังไงบ้างสวัสดีครับสองหนุ่ม
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็แน่นอนแฟนแบงคอกแน่นอน
ครับ hardcore ครับ
hardcore ไหม
hardcore ครับผมวันนี้3 แต้มครับพี่
เดี๋ยวใจเย็นพี่ถามก่อนเขามีข่าวว่าจบฤดูกาล BU จะย้ายสนามเนี่ยเรารู้สึกยังไง
ก็ดีครับกลับกรุงเทพครับ
กลับกรุงเทพเลยเหรอรู้ได้ไงว่าเขาจะเข้ากรุงเทพ
กลับกรุงเทพแน่นอนครับ ก็ BU มันแบงคอกยูไนเต็ดมันก็ต้องอยู่กรุงเทพครับ
อ้าวก็นี่มันก็อยู่ปทุมไง
มันไม่ถูกพี่มันต้องกลับกรุงเทพพี่
อ้าวแล้วถ้าเกิดสนามใหม่ไม่ใช่ในกรุงเทพอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรครับพี่
อ้าว
ก็เราก็เดินทางกันต่อไป
อยู่ที่นี่ happy ไหมในฐานะแฟนบอลรู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
รู้สึกว่าดีครับพี่แต่มาเหนื่อยนิดนึงครับ
มาเหนื่อยมาจากไหนครับพี่มาจากไหนครับ
ใช่ครับ มาจากแถวบางเขนครับ
บางเขน
ใช่ครับ
โอเคถ้าอยู่ต่อ
ก็อยู่ต่อก็ดีครับ
ถ้าเลือกได้อยากให้ไปอยู่ที่ไหน
ไปที่ไหนเลยนะ
ในฐานะแฟนบอลเนี่ยคิดว่าอยากจะให้ไปไหน
มันมีที่ไหนว่างวะตอนนี้
มันก็มีศุภชลาศัยอะพี่
อ๋อหลักๆอยากให้เข้าไปในกรุงเทพแค่นั้นเอง
จุฬาก็ได้พี่
มันเป็นหญ้าเทียมนะ
ก็เดี๋ยวไปปลูกหญ้าใหม่
โอเค hardcore จริงแล้วแก๊ง hardcore อยู่ไหนเลยตอนนี้
ยังไม่มาพี่รถติด
โอเคโอเค
สวัสดีครับผม
ขอบคุณครับ
3 แต้ม3 แต้ม
มาครอบครัวเลยใช่ไหมครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับนิดนึงครับคุยสบายๆนี่อยู่ในมุมของแฟนบอลที่มากันเป็นครอบครัว
ครับผม
แฟนพันธุ์แท้ไหมครับพี่
100%
มาเชียร์นานหรือยัง
ก็หลายปีแล้วครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่เพื่อนตำรวจ แล้วก็มาทรูแบงค็อก แล้วก็ยาวเลย
อ๋อหมายความว่าพี่อยู่แถวนี้ถ้างั้น
ใช่ อยู่คลองห้า
อยู่คลองห้า
คลองห้าคลองหลวง
อ๋อแล้วมันมีข่าวว่าจบฤดูกาลนี้เนี่ยแบงก์ก็เขาจะย้ายสนามเนี่ย
ครับ
รู้สึกยังไง
ก็รู้สึกว่า ไม่แน่ใจว่าถ้าไปไม่ไกลก็จะตาม
ตามเชียร์
ใช่ ถ้าไปไกลแล้วก็จะถอย
ว่ากันอีกที
ใช่ครับ
คุณแม่ว่าไงคุณน้องว่าไง
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเลย
เหมือนกัน
พ่อไปไหนก็ไปด้วย
ใช่
ลูกสาวหน่อยลูกสาวหน่อย
ใช่ครับ
เหมือนพ่อเลยค่ะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
อีกหน่อยมาดูคนเดียวได้นะ จะตามไปเชียร์ไหม
ก็ไปค่ะแน่นอนค่ะ
ไปนะ อยู่ที่ไหนก็เดี๋ยวว่ากันอีกที
ค่ะ
แต่ว่าบรรยากาศของแบงค็อกยูไนเต็ดอยู่ที่ธรรมศาสตร์นี่ในฐานะที่ติดตามดูมานานรู้สึกยังไงบ้างโอเคไหมกับบรรยากาศ
ก็รู้สึกว่าเริ่มต้นจากการเดินทางเลย
ครับ
การเดินทางสะดวกมาก ประมาณไม่เกิน 15 นาที ถ้ารถไม่ติดถึงเลย แล้วก็บรรยากาศโอเคครับ ที่จอดรถดี บรรยากาศดี รอบกว้าง ใช้ได้ครับ ครับผม
ถ้าอยู่ต่อก็ถือว่าโอเคในมุมมองของเรา
โอเคใช่ครับ
ก็ยังจะเชียร์ตลอด
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วเขาย้ายไป
ครับ สวัสดีครับ
BG ไปดูเปล่า เอาไป เฮ้ยสวัสดีครับ
ถามอะไรนิดก่อนนอกรอบเมื่อไหร่จะมาจัดกับบางขัด99
ไม่ไปแล้วพี่
โอ้พี่เบิ้ลไม่อยู่ไม่
เอานะอันนี้อยู่เชียร์อยู่ฝั่งไหน
ทูสแตน กองเชียร์หมู่มาก
อ่ะอันนี้ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เชียร์มาตั้งแต่ตอนไหนแล้วครับ
โอ้ ค่อนข้างหลายปี
2016 คือตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่
ใช่
คือพอย้ายจากไทยญี่ปุ่นมาปุ๊บมานี่เลย
ครับ
อยู่ที่ไทยญี่ปุ่นเราก็ตามแค่ในทีวี
หมายความว่าเชียร์มาตั้งแต่ตอนอยู่ไทยญี่ปุ่นแล้ว
ใช่แต่ไม่ได้ไปเชียร์ที่สนามครับ
มันไกล
มันไกลเพราะผมคนบางปะอินไง
อ๋อคนบางปะอิน
ใช่
เอาแล้วบางปะอินมาเชียร์ทำไมแบงคอกอ่ะ
ก็ชอบอ่ะ
เนี่ยแล้วบอกให้ไมค์ก็ไม่เอา
แล้วก็แย่งพูด
เอาอย่างนี้ถ้าจบฤดูกาลเขาย้ายสนามจริงๆว่ายังไง
ย้ายสนามจริงๆเดี๋ยว
ได้ข่าวใช่ไหมได้ข่าวใช่ไหม
ได้ครับ
ว่าไงบ้าง
อยากให้ย้าย
จริง
เรานะไม่อยากให้ย้ายแต่ถามว่าถ้าย้ายจริงๆเราก็ต้องตาม
ใช่ถ้าย้ายจริงๆก็อาจจะต้องตามครับถ้ามันตามอาจจะตาม
ตาม
ต้องตาม เพราะเราเชียร์มานานนะครับ
ไม่มันผูกพันกับที่นี่ไหมไม่อยากให้ย้ายหรือยังไงก็ได้หรือยังไงในมุมมองของแฟนบอล
จริงๆมันก็อยากให้ย้ายอยู่ครับเพราะว่าแฟนบอลต้องการสนามที่มันไม่มีลู่วิ่งครับเพราะว่ามันจะเชียร์ใกล้ชิดนักบอลดีฝ่าครับ
อ๋อ
จริงๆแล้วถ้าย้ายมันถ้าเป็นแบบสนามแบบไม่มีลู่วิ่งใกล้ชิดนักเตะอย่างเงี้ยมันก็ดีฝ่าครับ
ฟุตบอลสเตเดียม
ใช่ครับ
แต่ย้ายไปไหนเราก็ไกลอยู่แล้วเพราะเราอยู่บางปะอิน
ใช่ไกลแน่นอนแต่คิดว่าน่าจะต้องตามไปอะครับ
ตามไปนะ
เราไม่ได้เชียร์ทีมอื่นไง
โอเคอ้าวพี่โซโล่เลยว่าไงบ้าง
ผมว่าเรื่องสนามอะไม่ค่อยมีประเด็นเท่าไหร่ในมุมผมนะครับแต่ว่าถ้าย้ายไปสนามใหม่แล้วก็เป็นคอนเซปต์ของฟุตบอล stadium ผมว่าผมรับได้กับนี้แต่ว่าดูระยะทางนิดนึงว่าจะไปไกลถึงโซนไหนแค่นั้นเอง ถ้าไกลมากอาจจะต้องเลือกเป็นบางแมตช์ที่ไปดู
ไกลมากนี่หมายถึงไกลจากเรา
ไกลจากกระผมอะครับ
อยู่ที่
บางปะอินเหมือนกัน
อ๋ออยู่บางปะอินเหมือนกันอ๋อบางคนบอกว่าแบงคอกก็ต้องไปเล่นในกรุงเทพ
คงไม่ใช่อย่างนั้นนะชื่อกับสนามมันคงไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวนะ
ครับ
เดี๋ยวรอดูถ้าย้ายจริงๆอยู่ที่ไหนเราค่อยว่ากันอีกทีแต่ยังไงก็เชียร์อยู่แล้ว
เชียร์อยู่แล้วครับ
นะ
ครับ
แต่ถ้าพูดถึงที่นี่เป็นไงโอเค
ก็โอเคครับ เพราะเมื่อก่อนผมก็ดูจับชายไปทั่วเหมือนกันสุดท้ายก็เลือกที่แบงคอก
เพราะฉะนั้นรอติดตามข่าวต่อไป
ครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับเอาไม้หน่อยไหมพี่
ไม่เอา
ก็บอกว่า ดูจากพี่เบิ้ลมาแล้วพี่เบิ้ลเปิดหัวคนแรก
เขาก็รู้กันหมดแล้ว เฉยสนามมันไม่ใหญ่ไปเหรอสนามมันใหญ่ไปหรือเปล่ามาอยู่ที่มันแน่นๆไงสวัสดีครับมาด้วยกันไหมครับ ขออนุญาตเลยครับถือไมค์เลยครับ3คนเลยครับเข้ามา3คนเลยครับอันนี้ก็เป็นครอบครัว
ใช่ค่ะ
นี่ก็ถือว่าต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้เพราะว่าถ้าคือแฟนบอลถ้าเราดูการใส่เสื้อเนี่ยประเภทใส่ที่แบบว่ามันหายากๆหน่อยเนี่ยมันต้องพันธุ์แท้นะ เชียร์มานานยัง
ไม่อยากเพิ่งซื้อเมื่อกี้เลย
เพิ่งซื้อเมื่อกี้เลย
2018
2018ก็คือมาอยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้ว
ใช่
อยู่แถวนี้ด้วยไหมครับ
ไม่ครับอยู่พระประแดง
พระประแดง
โอ้ แล้วทำไมถึงเชียร์แบงคอกอ่ะ
นี่ครับ
ผมชอบ
หน่อยทำไมถึงชอบแบงคอกอ่ะถามกันทำไมถึงชอบแบงคอก
ตอนนั้นชอบเพราะว่าพี่รีซอร์อยู่ครับ
ชอบตั้งแต่รีซอร์
ครับชอบรีซอร์กับสุมัญญา
สุมัญญา
มาพร้อมๆกันแล้วก็ อีกคนนึงก็เป็นพี่แคมป์ครับสารวัตร
พี่แคมป์สารวัตร
ใช่ก็เลยชอบ3คนนี้ก็เลยมาเชียร์แบงคอก
แล้วยังไงพอเราเชียร์ปุ๊บเราก็เลยเอาพ่อกับแม่มาดูด้วย
ใช่ครับเพราะว่าถ้ามาคนเดียวมาลำบากครับ
อ๋อตอนนั้นอยู่ชั้นอะไร
ม.4 ครับ
อ๋ออยู่ม.4
ครับ
อันนี้ก็เลยต้องพาจากพระประแดงมาดูที่นี่ แล้วก็กลายเป็นชอบเลยโอเคแล้วทีนี้เนี่ยถ้าจบฤดูกาลเนี่ยเห็นข่าวใช่ไหม
ครับ
ถ้าสมมติต้องย้ายสนามนี่เราว่ายังไงบ้าง
ผมเลือกจุ๊บ
เอาพ่อก่อนพ่อว่าไง
ผมเลือกจุ๊บ
ใช่
สนามจุ๊บ คุณแม่
จุ๊บเหมือนกันค่ะ
เพราะอะไร
ใกล้ดี
ใกล้ดี
เหมือนกันครับจุ๊บเหมือนกันครับ
เพ
ราะว่ามันใกล้สยามครับ
เอาใกล้สยามไว้โอ้ชีวิตวัยรุ่นด้วย ถ้าสมมติมันไม่ได้เข้าไปในเมืองล่ะมันไปที่อื่นนี่จะตามเชียร์อยู่ไหม
ก็เชียร์
ไปปกติครับ
ก็ไปปกติ
ครับ
ไม่เกี่ยว
ใช่
ยังไงก็รักอยู่ดี
ใช่ต่อให้ไปใช้ร่วมกับ BG ก็ไป
เฮ้ยเขายังไม่รู้เลยว่าไปหรือเปล่า บอกสโมสรหน่อยถ้าพูดถึงสนามจบฤดูกาลแล้วยังไงบอกสโมสรหน่อยอยากให้อยู่นี่อยากให้ไปนู่นไปนั่นยังไง
พ่อกับแม่ก่อน
ผมอยากให้ไปจุ๊บนะครับเพิ่มฐานแฟนบอลที่กรุงเทพบ้างได้เยอะๆหน่อยก็ดี
คุณแม่คุณแม่
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันคุณแม่นี่เหมือนกันตลอดเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอเคคุณลูก
ผมยังไงก็ได้ครับขอแค่ประกาศก่อนหลายๆเดือนก็พอครับ ให้รู้เรื่องก่อนอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบอาทิตย์หน้าแล้วค่อยประกาศอะไรเงี้ยแค่นั้นพอแล้วครับ
สุดยอดสุดยอดขอบคุณนะครับสวัสดีครับ เชียร์แบงคอกมานานยัง
ก็ประมาณ 5-6 ปี
5-6 ปีทำไมถึงชอบแบงคอกพี่ถามก่อน
ชอบสไตล์การเล่นยุคมาโน่ผมว่าเล่นแบบกล้าได้กล้าเสียดี
โอ้นี่เป็น
ยิงเยอะเสียเยอะ
นี่เป็นแฟนมาโน่เลยเหรอ
ใช่ชอบยุคมาโน่
ยิงเยอะเสียเยอะ
เอาแอนโทนีไปเล่นเซนเตอร์อย่างเงี้ย
โอ้ที่แสดงว่าแฟนพันธุ์แท้อยู่แถวนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ครับอยู่รามคำแหง
อยู่รามคำแหงก็ไม่ได้ใกล้เลยนะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเขาย้ายสนามตามข่าวว่าจบฤดูกาลจะย้ายสนามเนี่ยเรารู้สึกยังไงกับข่าวนี้ก่อน
เห็นด้วยครับเพราะว่า ชื่อแบงคอกก็ผมว่าก็สนามมันควรจะอยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่อันนี้มันมาไกลผมว่าเมื่อก่อนที่อยู่ดินแดงใช่ไหม
ครับ
ผมว่าเห็นแฟนๆเยอะก็พอย้ายมานี่ก็คนค่อนข้างน้อย
อ๋อ
แล้วสนามมันดูผมว่ามันดูใหญ่ไปด้วยความรู้สึกมันเล่นสนามกลางมากกว่า
มัน
มากกว่าเล่นในบ้านอะไร
นะมันเป็นอย่างนั้นนะ
มันไม่ค่อยกดดันคู่แข่ง
แล้วถ้าเกิดเขาย้ายไปที่อยากให้เขาย้ายไปที่ไหน
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้กลับไปไทยญี่ปุ่นก็ได้ครับแต่ว่าก็คงเป็นไปได้ยากเลย
เพราะอะไรครับทำไมถึงอยากไปไทยญี่ปุ่นมีคนพูดเยอะเลยนะเรามุมมองเพราะอะไร
เมื่อก่อนเราเห็นแฟนๆเยอะอะไรเงี้ยผมว่า คนอยู่กรุงเทพก็น่าจะเดินทางไปดูสะดวกกว่า
โอเคถ้าไม่ใช่ไทยญี่ปุ่น ไปเชียร์ต่อไหม
โอ้เชียร์ต่อครับไปอยู่ที่ไหนก็เชียร์ฮะขอให้ อยู่ในละแวกใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยครับไปได้หมด
บอกสโมสรหน่อยเสียงของแฟนบอลเสียงหนึ่งพูดถึงสนามเหย้าของสโมสร อยากบอกอะไรบ้าง
ไปที่ไหนก็เชียร์ครับแต่ว่าให้รักษาผลงาน ระดับนี้ไว้ดีกว่าผมว่าเดี๋ยวแฟนบอลก็จะเพิ่มมาเอง
โอเคขอบคุณครับ ตอนนี้เราอยู่กับ2หนุ่มแฟนพันธุ์แท้ของแข้งเทพเชียร์มานานยังฮะ
ก็10 ปีแล้วครับ
10 ปีแล้วเหรอ
ครับผม
ตั้งแต่ไทยญี่ปุ่นเลยเหรอ
ตั้งแต่ไทยญี่ปุ่นเลยครับ
โอ้โหทำไมมีความรู้สึกผูกพันหรือยังไงถึงเชียร์
ก็เมื่อก่อนบ้านอยู่ห้วยขวางครับออกกำลังกายไทยญี่ปุ่นแล้วก็เลยเดินเข้าไปเชียร์แล้วก็รู้สึกว่าทีมเล่นสนุกครับตั้งแต่ยุคมาโน่แล้วครับ
ตั้งแต่ไทยญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับ
เหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันครับเพื่อนสนิทกันอยู่บ้าน
อ๋อเพื่อนอยู่ใกล้กัน
ครับผม
แล้วตอนที่ย้ายจากไทยญี่ปุ่นมาที่นี่ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกก็คิดว่าไกลนะแต่สภาพสนามอะไรก็ดีกว่าก็โอเคครับก็ขับรถมาก็ไปทำงานแล้วเลยไม่ได้กระทบเท่าไหร่ครับ
อ๋อก็คือมันไกลยังไงใจเรารักเราก็มา
ครับผม
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าจบฤดูกาลจะย้ายสนามเราว่าไงอ่ะ
ก็ส่วนตัวไปไหนก็ไปครับไม่ได้ซีเรียสไปไหนก็ไปแต่ถ้าไป BG ก็ โอเคครับ
เขายังไม่ได้พูดว่าไป BG นะแต่ว่านี่คือคิดว่าใช่ไหม เราว่าไงเราว่าไง
ผมก็ชอบครับซานซิโร่โมเดลนี่น่าจะได้ประโยชน์กับทุกฝ่ายแล้วก็
ซานซิโร่โมเดล
แล้วก็จริงๆสนาม BG มันสภาพแวดล้อมสนามแล้วก็ดูบอลน่าจะสนุกเนาะมันเป็นฟุตบอล stadium แล้วก็ทุกอย่างมันพร้อมครับ
อันนี้เนี่ยมันยังไม่มีข่าวอย่างเป็นทางการนะฮะซึ่งมันกว่าจะยืนยันนี่ก็ต้องจบฤดูกาลแหละแต่เขาคิดกันว่าจะไปเฉยๆแต่ถ้าสมมติไม่ใช่ BG ล่ะเป็นที่อื่นเราโอเคไหม
ก็ความน่าจะเป็นผมว่าก็จุฬาก็โอเค
จุฬาก็มีคนพูด
จุฬาก็โอเคแต่ว่าทางโซนแฟนบอลทางนี้ก็จะลำบากมาก ถูกไหมครับแต่ถ้า BG เนี่ยแฟนบอลทางนี้สบาย
เห็นด้วย
เหมือนกันครับสนามจุ๊บก็สภาพอะไรก็พร้อมเนาะแต่ก็แค่หญ้าเทียม ใช่แล้วก็พูดถึงเรื่องสร้างสนามใหม่ผมว่าคิดคงเป็นไปได้ยากเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันคง อันนี้แฟนบอลแบงคอกแท้ๆเนี่ยจะเข้าใจครับผม
ไทยญี่ปุ่นเหมือนเดิมได้ไหม
ไทยญี่ปุ่นก็ เท่าที่ผมประสบมานะคือสภาพอะไรที่จริง location ดีหมดทุกอย่างเลยแต่น่าจะติดปัญหากับหน่วยงานราชการค่อนข้างเยอะ
วุ่นวาย
นะครับวุ่นวายคนมาใช้อะไรค่อนข้างเยอะ
เอาเป็นว่าที่ไหนก็เชียร์
ใช่ครับผมจะถามพี่บับเบิ้ลเหมือนกันครับว่าไปที่ไหน
ไม่รู้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เราอยู่กับน้องเตยไทยรัฐสปอร์ตนะครับผู้สื่อข่าวสุดสวยของไทยรัฐ
ขอบคุณค่ะ
มาดูบอลที่สนามนี้บรรยากาศอะไรรู้สึกยังไงบ้าง
สนามที่ BU ตอนนี้เนาะจริงๆคนก็กำลังทยอยมาค่ะก็กองเชียร์เขาก็อาจจะมาในตอนที่ใกล้ๆแข่งหรือเปล่า
พูดถึงว่ามันเหมาะจะเป็นเจ้าบ้านให้แบงคอกไหมในฐานะเราก็ทำข่าวเราไปสนามนู้นสนามนี้มาเราคิดว่าคนจะอินไหม
จริงๆแล้วเหมือนเขาแฟนบอลเขาก็มีในเฉพาะแบบบางกลุ่มนะคะให้เข้ามาเชียร์ถามว่าเหมาะไหมส่วนตัวมองว่ามันค่อนข้างจะไกลนิดนึงแล้วก็การเดินทางเนาะที่มาสนามเนี้ยคือคนต้องหรือไม่คนเขาอาจอยู่ในระแวกนี้สะดวกแต่ว่าถ้าสมมติว่าคนที่เราอยู่ในกรุงเทพแบบเราต้องมีรถเท่านั้นถึงจะมาตรงนี้ได้
โอเคอยากเห็นแบงคอกไปเล่นสนามไหน
สนามไหนดีอะ <laughs> ที่สะดวกแต่การเดินทางละกันหรือไม่แบบมี BTS หรือว่ามีรถเมล์แบบสะดวกอะไรประมาณนี้ค่ะสะดวกแก่คนกรุง
โอเคให้เข้าเมืองเนาะ
ใช่
โอเคขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับแฟนชาวต่างชาตินะฮะเขาบอกผมว่าเขาเป็น big fan แต่ว่าเขาบอกผมว่าอยู่4 วันนี่มันคือยังไง
Yes, Bangkok United is absolutely the amazing team. We are here. I am here to watch the game that will crush the opponents, and we will win because next year we're gonna crush the city and we're gonna be the best in the league. Yeah!
โอเค จบเลย Thank you, sir.
Good?
Okay.
Huh?
Thank you.
You like it?
Yes, oh, very good. ทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ เราก็พามาดูกันว่าสนามแห่งนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่ามันสร้างมาตั้งแต่เอเชียนเกมแล้ว ปัจจุบันก็มีการปรับปรุงแล้วก็ใช้ในการแข่งขันไทยลีกได้นะครับ ไฮไลท์ก็คือ True Bangkok United มีข่าวว่าจบฤดูกาลพวกเขาจะย้ายสนาม เราก็เลยไปถามแฟนบอลพันธุ์แท้ของแข้งเทพมาแล้วนะครับ แต่ละคนก็จะมีความคิดเห็นที่ แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็คงจะเป็น เรื่องที่จะต้องดำเนินการกันต่อไปของสโมสรว่าจะย้ายจริงหรือเปล่า จะย้ายไปที่ไหนยังไงนะครับ เพราะว่าที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่สนามแข่งขันอย่างเดียวนะครับ True Bangkok United มาลงทุนทำสนามฝึกซ้อมอยู่ที่หน้าคณะสถาปัตย์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไปเนี่ยมันก็คือต้องไปทั้งสนามแข่งแล้วก็สนามซ้อม ทุกอย่างยังเป็นเรื่องที่ไม่เป็นทางการนะครับ มีแต่ข่าวออกมาเท่านั้นที่เหลือจากนี้เป็นเรื่องของสโมสรที่จะพิจารณาแล้วก็ดำเนินการ แล้วก็จะประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ย Bubble Way พามาดูสนามแล้วก็พามาพูดคุยกับแฟนๆ True Bangkok United ก็แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันของ Bubble Way ที่เราจะไปทุกที่ที่มีเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลไทย ประเด็นสำคัญช่วงไหนฮอตๆเราก็จะไปคุยเรื่องนั้นด้วย ก็ฝากติดตามกด Subscribe สั่นกระดิ่งกับ Bubble Way ไว้ด้วย ติดตามกันใหม่ EP หน้า ซึ่งผมก็ยังอยู่ที่สนามแห่งนี้แหละครับ แต่มีทีเด็ดแน่นอน รอติดตามครับผม